กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปาย ป้องเงาป้องขึ้น เนื้อบ่พอครับ ผมสิมาเฮ็ดเนื้ออีก เพิ่มเติมมางานบุญแล้วครับ ครบ
สร้างเพิ่นบ่หนีจากกันจักเทื่อ
มันบ่หนีจากกันจักเทื่อดอกพี่น้อง มาครบทีมคือเก่าแล้วครับ
บ้านใหญ่เพิ่น
มีพันเตยกำลังซอยเนื้อ พันเตย พันเตย สวัสดีครับ พันคำ พันคำ พันแหว พันแหว อันนี้ลุงครับ ลุงยอด พี่น้องกันล่ะครับ อันนี้พ่อผู้ช่วย เพิ่นก็มาซอยงานลูกบ้านเต็มที่คือกัน
เอาแต่ซุ่มซอยเนื้อบ่เยอะดิ
กำลังซอยเนื้อครับ ซอยเนื้อ มัน
ได้แต่บ่ได้เนี่ย
อยู่กระทะก็บ่มี
บ่แม่นเนี่ย
มันเนื้อบ่พอให้พี่น้องกินงานบุญบวช
ผู้งามบ่หันไป
ก็เลยมาทำอาหารต่อ
เจ้าถามผู้หยังนี่บ่ถ่ายทอดบ่มื้อนี้บ่ว่า
พุ้นล่ะครับ ฝ่ายแม่ครัวก็กำลังเฮ็ดอยู่ มาลุกคุกรุ่นอยู่
ว่ามีแต่พวกงามเด้ว่า หันหน้าผู้ชายว่า
แม่ครัวก็มีแต่ผู้งามๆ สวยๆ พ่อแม่พี่น้อง
ใช่ว่ามันเหี้ยตากแดด
พวกเขาเบิ่งเนี่ย เมนูอีหยังนี่ต้องเฮ็ดจนจบหมดเนี่ย เอาแต่เรื่องเดียวหันนะ แต่ว่าหาปลาหาแต่ปลา
เอาติดตามเด้อพี่น้อง อย่าลืม
คือว่าหยัง
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์
เฮ็ดรายการกินก็กินแต่สิ่งอย่างเดียว
ฝากช่องใหม่น้องใหม่ครับ ประยวญ ชาแนล ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
กินอยู่เดี๋ยวเขาไป